หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่มีคุณภาพถูกและดีปลอดภัยไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมมีเว็บดีๆมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับผมนั่นก็คือพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้งานบริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน มีเกมให้เลือกเติมได้มากมาย เติมถูก เติมไว เติมได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมยังมีเกม League of Legends Wild Rift ด้วยนะ เพียงแค่ใช้ Riot ไอ ดี เท่านั้น มีโปรโมชั่นเพียบ เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับผมระหว่างการเติมเกมผ่านหน้า Clever Pay กับการเติมเกมผ่านหน้าเว็บเกม League of Legends Wild Rift จะเห็นได้ว่าเราสามารถประหยัดการเติมเกมได้ค่อนข้างเยอะเลย และการเติมผ่านเว็บนี้ทุกๆยอด หนึ่งร้อย บาท จะทำให้เพื่อนๆได้รับคอหนึ่งเหรียญนะครับ ไอคอตรงนี้จะสามารถเอามาเป็นส่วนลดให้กับการเติมในครั้งถัดๆไปได้ และถ้าเกิดนำโค้ดของผมไปใส่นะครับผมก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ แล้วอย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม League of Legends Wild Rift เป็นอีกเช่นเคยแล้ววันนี้เราก็จะมาแนะนำแชมเปี้ยนให้กับเพื่อนๆกันอีกแล้ว ซึ่งไอเทมไอ้ไม่ใช่ไอเทมสิต้องพูดว่าแชมเปี้ยนนะครับผมสองตัวเนี้ย เป็นแชมเปี้ยนที่ได้รับผลโหวตมาในคะแนนเท่ากัน ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ทำตัวของเรเนกตันกับโยเนะไปแล้ว เพราะว่าผลโหวตของสองตัวนั้นนะคือมันค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจน แต่ว่า สองตัวนะครับผมที่เหลือในเดือนนี้ก็คือจะเป็นตัวละครของ Wukong กับชินเฉาคะแนนเท่ากันเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมาทำการ แนะนำนะครับผม skill การเล่นพื้นฐานแล้วก็ rune สำหรับตัวละครของชินเฉาแล้วก็ Wukong แบบพื้นฐานนะว่าตัวละครของ Wukong กับชินเฉาเนี่ยมาเล่นยังไงแล้วก็มี skill การทำงานประมาณไหนนะครับผมโอเคก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหากันก็รบกวนเพื่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าโหมดฝึกซ้อมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายให้รวบรัดนะเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ทำสองตัวติดกันเลยในคลิปเดียวนะ ก็มาเริ่มที่ skill ติดตัวของ Wukong นะครับผม skill ติดตัวของ Wukong นะเมื่อเราทำการสร้างความเสียหายใส่ศัตรูนะจะทำการ mark สัญลักษณ์ไว้บนศัตรูแบบนี้ ศัตรูที่โดนโจมตีนะสามารถซ้อนทับ stack ได้ห้าครั้งนะครับผม stack อันนี้จะทำให้ตัวละครของ Wukong สร้างความเสียหายใส่ศัตรูได้รุนแรงยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อไปนะครับจะเป็น skill ที่หนึ่งของ Wukong นะ skill ที่หนึ่งของ Wukong นะครับผมจะทำการเพิ่มระยะการโจมตีนะ skill ติดตัวของ Wukong เมื่อใดก็ตามที่ Wukong ทำการใช้ skill ไม่ว่า skill ไหนก็ตามจะทำการเพิ่มระยะโจมตีปกติในครั้งแรกให้ Wukong นั้นโจมตีได้ไกลยิ่งขึ้น และการกดใช้งานของไอเทมชิ้นนี้อ่ะไอเทมของ skill นี้นะครับผมนั่นก็คือ เมื่อเราทำการกดใช้จะเปลี่ยนการโจมตีปกติครั้งถัดไปของ Wukong ให้แรงขึ้น แล้วก็ heal ตัวของ Wukong ด้วย และการโจมตีปกติของ Wukong นั้นจะช่วยลด cooldown skill หนึ่งของ Wukong ให้กลับมาใช้งานได้ไวยิ่งขึ้นอีกด้วย skill ที่สองของ Wukong นะครับ เมื่อ Wukong กดใช้งานจะทำการทิ้งร่างปลอมและตัวเองจะหายตัวประมาณหนึ่งวินาทีแบบนี้ อ่าร่างปลอมอันนี้สามารถ copy skill ของ Wukong ได้ด้วย แล้วก็สามารถโจมตีปกติได้ด้วยนะ นี่ ประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับผมจะเป็น skill ที่สามของ Wukong skill ของ Wukong นั้นเมื่อกดใช้งาน Wukong จะทำการพุ่งไปหาแชมเปี้ยนนะครับที่เราล็อกเอาไว้ สร้างความเสียหายใส่ศัตรูแล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีให้กับ Wukong ด้วย ultimate ของ Wukong นะเมื่อกดใช้งานนะครับผม Wukong จะทำการปั่นกระบองแบบนี้ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับตัวเองนะครับผมแล้วจะสามารถกดใช้ในงานที่ได้อีกครั้งหนึ่งแบบนี้ การโจมตีของ ultimate ของ Wukong นั้นในครั้งแรกนะจะสร้างความเสียหายใส่ศัตรูแล้ว knock up ศัตรูทุกตัวที่โดน แล้วหลังจากนั้นจะสร้างความเสียหายเรื่อยๆนะแบบนี้ อืม ก็จะประมาณนี้สำหรับ ulti ของ Wukong นะครับผม trick แรกนะครับนั่นก็คือพยายามใช้ skill หนึ่งครั้งตีปกติหนึ่งที เพราะว่า ตัวของ Wukong นั้นจาก skill ติดตัว skill ที่หนึ่งเมื่อเราทำการใช้ skill จะทำการเพิ่มระยะการโจมตีของ skill Wukong เออ skill การโจมตีปกติของ Wukong ให้ไกลยิ่งขึ้น สังเกตดูครับ ระยะการโจมตี Wukong จะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเรากดใช้ skill นะครับผม ระยะของ Wukong จะไกลขึ้น อ่า แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็น skill อะไรก็ตามก็เพิ่มระยะให้กับ Wukong หมดเลยนะครับ นี่ อ่า อืม skill สามก็เหมือนกัน นี่ แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดเป็นไปได้เราพยายามทำการใช้ skill หนึ่งครั้งตีปกติหนึ่งครั้ง แบบนี้ ทีนี้นะครับผม trick ต่อไปก็คือ skill ที่สามกับ skill ที่หนึ่งของ Wukong นั้นสามารถใช้ combo ควบคู่กันได้ เดี๋ยวผมจะทำการปิด cooldown skill นะครับผม combo ควบคู่กันยังไง skill หนึ่งของ Wukong เนี่ย เมื่อเราทำการกดใช้งานตีปกติมันจะลด cooldown ลงนะทำให้ skill ที่หนึ่งของ Wukong นั้นกลับมาใช้งานได้ไวยิ่งขึ้น อ่ะแบบนี้ แล้วเรามาทำงาน combo ควบคู่กับ skill สามของ Wukong ยังไง skill สามของ Wukong นะ นอกจากจะพุ่งเข้าไปหาใส่ศัตรูแล้วสร้างความเสียหายแล้ว ยังจะทำให้ ตัวของ Wukong นั้นได้รับ buff ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นอีกด้วย นี่ Wukong จะตีเร็วขึ้น อ่ะการตีเร็วแบบนี้หมายถึงว่ามันสามารถ combo ควบคู่กับ skill หนึ่ง Wukong ได้นั่นก็คือทำให้ Wukong ตีเร็วขึ้น การตีเร็วขึ้นของ Wukong จะทำให้เรา ลด cooldown skill หนึ่งของ Wukong ได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเอง แบบนี้นี่ ก็จะทำให้เรารีด damage ได้ดีกว่านะครับผมถ้าเรามีความสามารถจากการตีเร็วของ skill สามอยู่นั่นเอง trick การล้วงศัตรูไม่ให้ศัตรูทันตั้งตัวนะ ถ้าเกิดเราพุ่งเข้าหาศัตรูอย่างเงี้ย กว่าเราจะไปถึงถึงระยะ skill สามศัตรูก็จะเดินหนีทำให้เราพุ่งหาศัตรูได้ยากยิ่งขึ้นใช่ไหมทีนี้นะครับผมการหามุมอับสายตาจากฝั่งตรงข้ามแล้วกด skill สองแบบนี้ แล้วพุ่งเข้าไปด้วย skill สามก่อน จะทำให้ศัตรูตั้งตัวไม่ทันนั่นเอง ถ้าเกิดศัตรูเข้ามาอยู่ในระยะ skill สามพอดีแล้วก็ skill สามไปเลยครับไม่ต้องหายตัว อาจจะใช้ในเรื่องของการที่ศัตรูเดินหนีแล้วศัตรูใกล้ตายก็เป็นการพุ่งเข้าไประยะนิดนึงเพิ่มระยะโจมตีให้กับตัวของ Wukong ตีใส่ศัตรูปิด damage อะไรประมาณนี้ หามุมอับสายตา พุ่งเข้าไป skill โป๊ะแบบนี้ ตี ถ้ามี skill ก็กดไปแล้วก็กดอีกรอบหนึ่งแบบนี้ จะเป็นการรีด damage ให้กับตัวละครของ Wukong แต่ถ้าเกิด ตัวละครของ Wukong นั้นสามารถเข้าไปหาศัตรูได้โดยที่ไม่ต้องกดใช้ skill สามหรือ skill สองนะครับ เราก็สามารถใช้ skill สามพุ่งเข้าไป แบบนี้แล้วก็กด ultimate ได้เลย ถ้าเกิดศัตรูสวนมากด skill สองหายตัวแล้วก็รอสวนอีกรอบหนึ่งแบบนี้ ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการ combo ของ Wukong นั่นเอง ต่อไปนะจะเป็นวิธีการสวนจากการใช้ร่างปลอมของ Wukong ก็อย่างที่ผมพูดไปครับว่าร่างปลอมของ Wukong เนี่ยมันสามารถ Copy skill ร่างจริงได้ เพราะฉะนั้นมันสามารถ Copy Ultimate ของ Wukong ได้ อย่างสมมุติถ้าเกิดเราโดนฝั่งตรงข้ามวิ่งไล่มาเนี่ย เราสามารถที่จะทำการสวนศัตรูได้สมมุติว่าอ่ะศัตรูวิ่งไล่เรามาอย่างนี้เลย เพื่อนเรากำลังวิ่งมารับเราตรงนี้ แล้วเราวิ่งล่อศัตรูมาถึงนี้ศัตรูไล่เรามา เรากดแยกร่างครับ กด ulti โอ้แบบนี้แล้วก็กลับไปสวน แบบนี้เลย แล้วก็ให้เพื่อนเราตามมารับ damage อีกทีนึงเราอาจจะใช้การยกครั้งที่สองจาก ultimate นั้น ปั่นศัตรูแล้วก็ มาปั่นตัวเองแล้วก็ตัวเองออกมาจาก teamfight เพราะมันจะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นด้วย knock up หนึ่งทีแล้วก็ค่อยๆออกมาไม่ต้องหวัง kill อะไรแบบนี้ ก็นี่จะเป็นเทคนิคการเล่น Wukong นะครับผม Wukong เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องเปิด fight นะ พยายามหาจุดในการ จุกหรือพุ่งด้วย skill สามเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ ulti ยกศัตรูทำความเสียหายได้มากที่สุดนะครับผม combo ก็จะประมาณนี้จะเป็นการใช้ การหายตัวก่อน แบบนี้ แล้วก็ปั่นอีกรอบหนึ่งแล้วก็ออกจาก teamfight หรืออาจจะไล่ต่อแล้วแต่สถานการณ์ หรืออาจจะไม่ต้องใช้ skill สองในการหายตัวพุ่งเข้าไปตรงๆแบบนี้
I got this.
แล้วก็ปั่นเลย พอศัตรูจะสวนเรามารุมเราเรากด skill สองหายไป กดใช้ร่างปลอมแบบนี้ก็ได้ ตัวเองก็ถอยออกมาประมาณนี้ก็ได้เหมือนกัน ที่ skill สองของ Wukong เนี่ยมันสามารถที่จะใช้ข้ามกำแพงได้นะครับผมถ้าเกิดไม่หนาเกิน นะเห็นไหม นี่เลย เราต้องพยายามเอาหน้าชิดกำแพงเอาไว้นะครับผมสามารถใช้ข้ามกำแพงได้ แต่ถ้าเกิดกำแพงไหนหนาเกินไปก็จะ ข้ามไม่ได้นะ คือพวกเนี้ยข้ามไม่ได้นะเพราะหนาเกินอะไรแบบนี้
My ability.
นี่ประมาณนี้เลย ก็พยายามไปฝึกใช้กันนะครับผมสำหรับการ combo หรือการ มุดนะครับผมมันสามารถใช้หลบวอร์ดได้นะ เวลาเราจะ gank อะไรประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้เลยสำหรับ trick skill สองของ Wukong นะครับ โอเค ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องไอเทมของ Wukong กันนะ ไอเทมของ Wukong นั้นจะมีอะไรบ้างนะครับผม ก็ผมจะแนะนำ key item หลักๆของ Wukong ก่อนเลย ไอเทมหลักๆของ Wukong นะก็จะเป็นไอเทมของ ดี วาย นะครับผมไอเทมชิ้นนี้ ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้ก็คือได้เลือดนะครับผมได้พลังโจมตีได้เร่ง skill ความสามารถต่อไปก็คือ เมื่อเราทำการกดใช้ skill จะทำให้ตัวละครของเราที่เอาไอเทมชิ้นนี้มาโจมตีใส่ศัตรูเป็นโบนัสเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วก็ดูดเลือดให้กับตัวละครของเราในการโจมตีครั้งนั้นนั่นเอง ซึ่งมันสามารถเอามาทำการ combo ควบคู่กับ skill หนึ่งของ Wukong ได้จะทำให้ Wukong นั้นดูดเลือดแรงมากๆ แล้วก็รีด damage ได้แรงมากๆนั่นเองจากความสามารถนี้ ส่วนไอเทมชิ้นต่อไปนะจะเป็นไอเทมอย่าง Black Cleaver นะครับ Black Cleaver เนี่ยจะมีความสามารถในเรื่องของการที่ตัดเกราะศัตรูแล้วก็ทำให้เราโจมตีศัตรูสร้างความเสียหายเราวิ่งเร็วขึ้นช่วงระยะเวลาหนึ่งด้วย ซึ่งมันเหมาะกับตัวละครของ Wukong มากๆ นอกจากนั้น stack ยังให้พลังชีวิตพลังโจมตีแล้วก็ได้รับเล่น skill อีกด้วยนะ การตัดเกราะเนี่ยจะทำให้ฝั่งเรานะครับผมพอเราโจมตีศัตรูตัวนั้นโดนลดเกราะก็จะทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราโจมตีศัตรูตัวนั้นได้แรงยิ่งขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นนะครับผมก็ Black Cleaver เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่เหมาะสำหรับตัวละครของ Wukong นั่นเอง ต่อไปนะผมก็จะเป็น key item อีกชิ้นหนึ่งนั่นก็คือจะเป็นไอเทมของเดดนเนี่ยผมเดดนเนี่ยผมพูดทุกคลิปเลยนะว่าข้อดีของมันคืออะไร ข้อดีของมันนั่นก็คือ เวลาเราโดนโจมตีเนี่ยความเสียหายสมมุติเราโดนความเสียหายไปหนึ่งร้อยหน่วย damage อาจจะเข้าประมาณเจ็ดสิบอีกสามสิบมันจะเปลี่ยนเป็นสถานะเลือดไหล ซึ่งไอสถานะเลือดไหลเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงลงจนถึงครบหนึ่งร้อยหน่วยอ่ะมันดียังไง มันดีตรงที่ว่าเราจะไม่โดน damage หนึ่งร้อยหน่วยทันทีเลย แต่มันจะเปลี่ยนจากหนึ่งร้อยหน่วยนะเป็นเจ็ดสิบก่อนแล้วก็ค่อยๆลดลงไปแปดสิบเก้าสิบอะไรแบบนี้อืมมันจะทำให้ตัวละครของ Wukong นั้นสามารถเอา play ได้จากการที่เรายังไม่โดน damage เต็มๆ เราสามารถกด skill หนึ่งหรือบวกคู่กับ ดี วาย หรือบวกคู่กับ Rune Gap Dying เพื่อที่จะทำการดูดเลือดฟื้นขึ้นมาเอา play ศัตรูแล้วเราก็จะไม่ตายนั่นเองเหมือนเป็นการโกงความตายสำหรับไอเทมชิ้นนี้แล้วก็เหมาะสำหรับตัวละคร fighter ทุกตัวเลย ก็จะเป็น key item หลักๆที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆออกนะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งชิ้นนั่นก็คือโซจินโซจินเนี่ยเป็นไอเทมที่เหมาะกับ Wukong มากๆ แต่ว่าอาจจะเลือกออกตามสถานการณ์ ถ้าเกิดเราออกโซจินเราอาจจะต้องไม่ออก Black Cleaver นะครับผมประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเราออก Black Cleaver เราก็ไม่ต้องขึ้นโซจิน เพราะไม่งั้นตัวของ Wukong จะบางเกิน เพราะโซจินเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการที่เร่ง skill ทำให้ skill ของเรานั้นรัวยิ่งขึ้นทำให้ Wukong นั้นใช้ skill ได้ต่อเนื่องยิ่งขึ้นใน teamfight รีด damage ได้สูงขึ้นนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ rune หรือไอเทมนะครับผมขอแนะนำไอเทมทั้งหมดก่อนละกันอาจจะก็ key หลักๆของไอเทม Wukong อาจจะมีประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นไอเทมสายป้องกัน ถ้าเกิดเราเจอตัวเวทเยอะๆเราก็อาจจะขึ้นเป็นชิ้นนี้ก็ได้นะครับผมต้านเวทใหญ่เนาะแต่ถ้าเกิดเราอยากได้ damage สูงๆใครศัตรูหนักๆก็เป็นซาริด้าก็ได้นะเพราะมันได้เจาะเกราะแล้วก็เวลาเราทำการใช้ skill ใส่ศัตรูศัตรูจะติดสถานะ slow ด้วยทำให้เขาหนีจากการไล่ฆ่าของเราได้ยากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดตอนนั้นเราไม่ได้รีดเราไม่ต้องการ damage มากๆนะเราอาจจะต้องขึ้นแทงให้ทีมด้วยเราอาจจะเปลี่ยนเป็นหมัดแดงก็ได้นะครับผมได้รับโล่ได้พลังโจมตี แล้วก็มีต้านสถานะด้วย ถ้าเกิดเราใกล้ตาย หรืออาจจะขึ้นเป็นอมราก็ได้ทำให้เรานั้นอึดขั้นสุดขึ้นอีกต้านซีซีอะไรพวกนี้ Heartsteel ก็สามารถออกให้กับตัวละครของ Wukong ได้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับตัวละคร top lane ซะส่วนใหญ่นะอาจจะไปเหมาะกับพวกตัวแทงซะมากกว่า Wukong ออกได้ไหมออกได้แต่ไม่ไม่คู่ควรขนาดนั้น แต่ถามว่าออกได้ไหมก็ออกได้ แต่ก็ไม่คู่ควรประมาณนี้แล้วสำหรับคนที่ชอบใจเหล็กการแนะนำเป็นเบื้องต้นเนาะว่าสามารถออกได้เหมือนกัน หรือจะเป็นในตัวของ Force of Nature ก็สามารถออกได้เหมือนกัน หรือจะเป็นไอเทมอย่าง Thornmail ออกได้นะครับผมโอเมนออกได้เจอตัวคีย์เยอะๆ ก็จะประมาณนี้นะเบื้องต้นสำหรับอ่าไอเทมของ Wukong นะครับ เรื่อง rune นะครับผม rune ของ Wukong เนี่ยก็จะได้หลายแบบเลย ก็จะมาแนะนำกันแบบหลักๆเลยก็คือ rune หลักนะครับผมนั่นก็คือ rune Con นะครับผม rune Con เนี่ยก็คือเมื่อเราทำการโจมตีใส่ศัตรูจะทำการ ทำให้เรานั้นได้รับพลังโจมตีแล้วก็สร้างความเสียหายได้รุนแรงยิ่งขึ้น แล้วพอเราเก็บ stack เต็มครบหก stack ก็ทำให้เราได้รับดูดเลือดด้วย ก็เป็น rune ที่ดีมากๆสำหรับ Wukong อันต่อไปก็จะเป็น rune ธงอันนี้ เมื่อเราทำการ ฆ่าศัตรูหรือได้รับการช่วยเหลือนะครับ assist อะไรพวกนี้ก็ทำให้เรานั้นฟื้นฟูพลังชีวิตนะทำให้เราตายยากยิ่งขึ้น ส่วน rune อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ ถ้าเกิดเราชอบเอาเพเราก็เอา rune นี้มา เวลาเราเลือดน้อยเราก็จะตีแรงขึ้น แต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็นตัวแทงเยอะเราก็เอาอันนี้มาทำให้เราตีแทงได้แรงขึ้น แต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็นตัวบางๆเราก็เอาอันนี้มา เวลาเลือดศัตรูเหลือน้อยทำให้เราโจมตีศัตรูได้แรงยิ่งขึ้น ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะครับผม rune รองต่อมาต้านซีซีน่าจะเหมาะที่สุดสำหรับตัวละครของ Wukong ส่วนอันต่อไปนะครับก็คืออันนี้เมื่อเวลา minion หรือสัตว์ป่าตายได้รับเลือดนะครับผมพอช่วง late game ก็จะทำให้เรามีเลือดที่เยอะขึ้นกว่าปกตินิดหน่อย หรืออันนี้ก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดเราโดนซีซีเราก็จะได้รับการต้านสถานะ แล้วก็ได้รับเกราะกับต้านทานเวทประมาณนั้นนะครับนี่ก็จะเป็น rune เบื้องต้นสำหรับตัวละครของ Wukong นะครับผมแล้วก็ rune rune หลักเนี่ยจะมีอันนึงที่สามารถใช้ได้ก็จะเป็น rune ของ Grab Undying นะครับ rune นี้จะมา ใช้ในกรณีที่เกิดเราเจอพวกตัวละคร fighter หรือตัวแทงเยอะๆนะออก rune นี้มาเอามา combo ควบคู่กับ ไอเทม Divine Sunderer skill หนึ่งจะทำให้ Wukong นั้นตีได้แรงมากๆเลยนะครับในช่วงท้ายเกมและทำให้ตัวละครของ Wukong นั้นมีเลือด ที่เยอะกว่าปกตินิดหน่อยด้วยนะครับ